สวัสดีครับ มาเจอกันในคลิปประจำวันนะฮะ วันนี้ก็มาดึกเหมือนเช่นเคยนะ ก็ จริงๆแล้วผมกะว่าจะคุยกัน ในช่วงที่เกมอาจจะเริ่มไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ยก็เกมลิเวอร์พูลกับบิลเบาเนี่ยเลื่อนการแข่งขันออกไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อาจจะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยเรื่องอื่นดีกว่านะครับ ก็ มีเรื่องนึงที่ น่าคุยเหมือนกันนะ คือมันเป็นเรื่องที่แฟนบอลก็ ให้ความสนใจกัน จนถึงตอนนี้ก็ยังให้ความสนใจอยู่ก็คือ ตำแหน่งกองกลางนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เสียจินี่ไวนาดุมไปเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้เสริมกองกลางตัวใหม่เข้ามานะครับ จนมีความกังวล ในความรู้สึกของหลายๆคนนะครับ เพราะว่าถ้าคิดแบบง่ายๆเลยก็คือ เราเสียกองกลางตัวหลักไปนะครับ เออเราก็ควรจะได้กองกลางในดีกรีระดับที่ไม่ธรรมดา หรือว่าพอจะทดแทนกับจินี่ไวนาดุมได้เนี่ยเข้ามา คืออันนี้คือคิดแบบขาเข้ากับขาออกง่ายๆเลยนะฮะ เอ่อ ทีนี้ อืม เรื่องเนี้ยมันก็มีแฟนบอลมองเป็นสองส่วนนะนะ คือส่วนที่คิดแบบเนี้ยมันก็มีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือก็มองว่าเออ ยังไงทีมงานเขาคงจะ คิดดีที่สุดแล้วนะ ในเงื่อนไขที่มีในข้อจำกัดที่มี ถ้าจะมีตัวใหม่ก็โอเค ถ้าไม่มีก็ก็โอเค ไม่ได้ว่าติดปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้เนี่ย อืม สมมุติว่าจะได้ตัวใหม่มาเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ย มีหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลย ตอนนี้คือมีโกนาเต้แน่ๆหนึ่งคน ถึงตอนนี้เนี่ยฮะ มันยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ว่า จะมีคนใหม่เข้ามาไหม ในตำแหน่งกองกลางที่จะมาแทนจินี่ไวนาดุม มีไหม หนึ่งนะฮะ สองคือสมมุติว่ามีคนใหม่เพิ่มเข้ามา นอกจากโกนาเต้เนี่ย คนนั้นน่ะจะใช่กองกลางไหมอีกนะครับ เพราะว่าข่าวหรือว่ากระแส เอ่อ ที่เป็นเหมือนกระแสหลัก เหมือนกันเนี่ย เขาก็มองว่าตำแหน่งที่เจอร์เก้นคล็อปและทีมงาน ถ้าคนต่อไปนะฮะ หมายถึงว่าต่อจากโกนาเต้เนี่ย ถ้าเป็นสมาชิกใหม่คนต่อไปเนี่ย จะไม่ใช่กอง อาจจะไม่ใช่กองกลาง อาจจะเป็นตัวรุก อาจจะเป็นกองหน้าหรือว่ากองหน้ากึ่งปีกอย่างนี้ด้วยซ้ำนะครับ เหตุผลเนี่ยมันก็ มันก็ ชัดเจนตรงที่ว่าสมมุติว่าไม่มีคนใหม่เข้ามาจริงๆเราก็ต้องดูว่า คนที่มีอยู่เนี่ยเล่นได้ไหมนะครับ คือโอเคแหละ จินี่ไวนาดุมอาจจะเป็นตัวจริงนะฮะ แต่ว่าคนที่จะเล่น คือตอนเนี้ย ที่มองเห็นกองกลางชัดๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวจริงสามคน ก็คือจอร์แดนเฮนสัน ฟาบินโญ แล้วก็ตีอาโก้กันตาร่า นี่คือตัวจริงนะครับ คือด้วยความที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมีตีอาโก้เข้ามานะ ก็จะมาเป็นตัวที่มีเพิ่มคุณภาพในแดนกลางเข้ามานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยโค้ชอาจจะมอง ถึงคล็อปนะฮะ อาจจะมองว่า สามตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็มันยังมี อืม เคอร์ติสโจนนะที่จะเติบโตขึ้นอีกปีหนึ่งหรือว่าจะมีอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนที่อาจจะเล่นได้นะครับ หรือว่าในช่วง pre-season เนี่ย เอ้ยทำไมมาใช้งานเอ่อฮาวิเอลเลียตนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวก็ได้เอลเลียต อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือนาบีเกต้านะครับ คือตรงเนี้ย มันก็สอดคล้องกับที่ฟาบินโญเขาพูดนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ไปฟันธงว่า จะมีตัวใหม่หรือไม่มีตัวใหม่นะ แต่สิ่งที่ฟาบินโญพูดเนี่ยมันก็น่าคิดต่อนะนะครับ ก็คือฟาบินโญบอกว่าไวนาดุมเนี่ยเป็นคนเป็นกองกลางคนสำคัญของทีมแน่ๆ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีไวนาดุมแล้วเนี่ย กองกลางคนอื่นของทีมมันก็ยังมีนะครับ อย่างที่ไล่มาเมื่อสักครู่เนี่ยถูกไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่ามันมีสามคนที่เป็นตัวจริงนะครับ ในในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ของลิเวอร์พูลนะสามคนเป็นตัวจริง ฟาบินโญ เฮนเดอร์สัน เตียโก้เนี่ย เออเขาก็ยังมีคนที่สามารถหมุนใช้นะครับ อย่างนาบีเกตาเจมส์มิลเนอร์ก็เล่นได้ เคอร์ติสโจนนี่สามแล้วนะฮะ ยังมีอเล็กอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนอีก หรือ ที่ลองทดลองใช้ฮาวิเอลเลียตเนี่ยเป็นไปได้ไหม ว่าอาจจะมีอีกคือ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้โอเคเข้าใจว่าแฟนบอลเนี่ยอาจจะกังวลเรื่องปัญหาบาดเจ็บเรื่องสภาพร่างกายของอ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนหรือว่าของเตียโก้เองก็ตาม หรือของนาบีเกต้าเองก็ตามว่าประวัติเนี่ยบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่แหมมันก็ อืมมันก็พูดลำบากนะฮะสมมติไปทุ่มซื้อนักเตะดีๆเข้ามาเนี่ยแล้วทั้งอ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนทั้งนาบีเกต้าไม่เจ็บอ่ะมันก็คิดมุมนี้ได้นะครับบางคนอาจจะคิดว่า ซื้อมาเผื่อเผื่อเจ็บ แต่ว่า โค้ชอาจจะไม่ได้มองแบบนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันก็อาจจะซื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ซื้อก็โอเคเข้าใจได้นะ โอเคครับเราไว้เจอกันใหม่นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับแอดไลน์ตังกุยแล้วก็เพจ Goal แปดแปดแปดนี่นะครับสวัสดีครับ